เฮ้ยเหล่า duelist ทุกคนเหมือนจะชอบท่านเทพโอซิริสมากๆ ก็เลยโหวตให้มาอีกสักหนึ่ง deck และวันนี้เรามากับราชาคนเถื่อนทันเดอร์ ตาโต ตึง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 โอเค การ์ดเราค่อนข้างดีเลย ใครอยากให้ท่านเทพมีบอร์ดสวยๆไว้สถิตก็สามารถเปย์ได้นะ
Raise your weapons sunward.
ทหารโซลารี่บวก 1/1 เมื่ออัญเชิญผ่าน
Devotion to battle.
ตุ๊บตุ๊บป้าปิด เป็นภาษาอังกฤษที่สำเนียงไม่เหมือนภาษาอังกฤษ เฮ้ยร่างเงาท่านโอซิริส ต้อง เจอโล่แห่งแสง
Clad in shining sunlight.
These jewels are more than mere trinkets.
กิฟเวอร์ อัญเชิญแล้วจะสร้าง gem ขึ้นมาบนมือ
Devotion through battle!
ดับเบิลเชน ตุกราเตอร์
Protector, shield me!
โบะ
Be brave.
จบ turn รอบที่3จั่วการ์ด เอาออกมาวิ่ง
Mystical levitation requires concentration.
แฮมสเตอร์ เป็น support บวก 2/2 ให้กับเพื่อน ถาวร เมื่อโดนสังหารก็จะได้ gem 3 เม็ด ซึ่งไอ gem เนี่ยจะ heal ให้กับเพื่อน 1 แล้วก็บวก 1/0 ใช้ตอน combat ไม่ได้ แล้วก็ใช้ตอบโต้ spell อื่นไม่ได้ด้วย เอาเป็นลุงยิ้ม heal Nexus 3
Welcome to the Tipsy Owl.
ใช้ gem แล้ว อุ้ย เราต้องฆ่าแฮมสเตอร์ก่อนนะ เพราะว่าเขา buff ให้เพื่อนแบบถาวรอะรัวๆ ตัวปัญหา ต้องจัดการ
Heretic!
อ้ยา ตัวเล็กแต่ร้ายไม่เบาได้มา3 เม็ดผ่าน turn ของฉัน จั่วการ์ด โอ้ท่านเทพมาไวเกินไป
This one's on the house.
อันนี้ถ้าเขามากันเขาก็ไม่ตาย discard 1ใบเพื่อ evoke ถ้ามีศรัทธาท่านเทพก็จะกลับมา ใบแรกกระทิงโอเวม แพะไม่ stun 2เราขอเลือกแพะ
Spilled paint is just accidental art.
ไม่ follower
Bless the people and fear the heretics.
ทหารโซ ลารี่ ผ่าน รอบที่5จั่วการ์ด อ้าวน้องมาอีกใบ
Follow the horizon.
เขาโถมแล้ว เอาตัวเดียว เอาน้องมากัน
Oh, you're interesting.
โปรเอื้อ ทันเดิลเมื่ออัญเชิญจะเรียกไอติมโซดา เงื่อนไขการ up level ก็คือใช้การ์ดไอติมโซดานั่นแหละ ไม่ยาก แต่ว่าใช้ mana เยอะ
The spirit gives to those who listen.
เอาทันเดอร์มาเพื่อยื้อเวลา เพราะว่าทันเดอร์เนี่ยมันมีรีเลือดไง แล้วก็ cost ถูกด้วย gem โอ้ย อันนี้เขาจะได้มังกรแล้วเนี่ย
A little luck
กิฟเวอร์ได้
for those who need it.
gem อีก ไม่ยอมให้เรียกมังกรหรอกหน้า ใบ แม่ ใบถาวรด้วยนะอันเนี้ย จบ turn รอบที่6จั่วการ์ด ได้ลุงยิ้ม คิดดูนานไม่รู้จะเอาตัวไหน เอานี่แล้วกัน ป้องกันตัวเองได้ โหล่ะ
Force is meaningless without skill.
เดซินโจ โจ
A pleasure to see you, Master.
โจมได้ไงล่ะ ผ่านสิ จั่วการ์ด นี่
Wow.
เป็นไงครับผม เพราะศรัทธาท่านเทพโอซิริสจึงมา โดนแล้ว
These gems grant a wearer harmony.
จุบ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 ผ่านมือแล้วครับ ไป
I will not hold back.
จุบจุบจุบตั้งการแล้วครับ
Ying Yue.
Lee, you always did think too much.
ยังอีก ไปเล่บวก 2-1 ในรอบนี้ ลาก่อนทันเดอร์
Enter your spirit.
เอาชีวิตรอดเพื่อท่านเทพ จงวิ่งหนีหัวซุกหัวซุน ประมาณนี้แหละ บล็อก เพื่อ หูลี่ทำงาน เฮือเฮือ แอก เฮือแอก เหลือรอดอยู่2ตัว อย่ามาก เจ็บปังตายแต่ไม่เป็นไร มีน้ำใบเตย ตูด สดชื่น ยังไม่พอใช้ร่างเงาท่านเทพโอซิริส ฮิวเน็กซัส5แล้วก็อินโวก อันนี้มันจะมีการ์ด Red Troyer บวก 1-0 ตามจำนวนการ์ด Celestial ที่เราเล่น แล้วก็ Cosmic Ray Blue Eye Black Dragon เราเลือกไปนี่ คอสน้อย discard ไอเทมโซดา invoke <laughs> มีหมาบูลด็อก แล้วก็ Moon Silver ลด cost น้องหน้า elusive ไม่ต้องคิดเลย ลด cost
One star's whoopsie is another spark.
Moon Silver จะลด cost ลง1 จะทำให้ศัตรูคำนวณผิด เพราะว่าท่านเทพของเรานั้นจะมาใน turn ที่ 9 King of Troll Thunder มาพร้อมกับไอติมโซดา เย็นเฉียบ การ์ด spell โอ้ย โดนฮัส
I'll see this through.
มันคือการ์ดจูจูอย่าบอกใครนะ ซีซิน up level
I fight with the dragon's fury.
โอ้ยเตรียมง้างเตะอีกแล้ว เอาจูจูอีกแล้วอย่าบอกใครนะ
Conflict is all in the mind.
กินคอนเฟลกด้วย จูจูเหรอ ยิงแม่ง
A chill in the air.
ไม่ มาอีกใบการ์ด spell เปเล่ บวก2-1แล้วก็จั่วการ์ด1ใบ ไอการ์ดฮัทอะพอใช้แล้วจะกลายเป็น freezing นะ
How about another round?
ขอเคลียร์การ์ดบนบอร์ดหน่อยนะ ท่านเทพโอซิริสใกล้จุติแล้ว
This is not the way.
มา
Their heartbeats quicken.
ลีซิน
You act, but do not see.
ที่ ไม่มีพลังโจมตี เพื่อ
The whole dead.
นี่แน่ จบ turn รอบที่9เจ้าหนู แฮมสเตอร์
Looking into the future, I see
ของอร่อยที่สุดก็คือ
purple.
เมล็ดทานตะวันแผนของเราก็คือใช้ Moon Silver ลด cost ให้ท่านเทพโอซิริส อินโว โอ้โห การ์ดใบขวาคือดีมาก ขอเรียกว่าการ์ดบัตเตอร์คอ มันคือการ์ดที่เอาไว้ combo กับท่านเทพโอซิริสที่ up level แล้วนะ เดี๋ยวรอดูปาฏิหาริย์ได้
And I thought humans were stupid.
เลย เจ้าชายดิสนีย์ทาริก support ให้คนข้างๆเป็นทัพ และทาริกจะมอบ spell แบบเดียวกันที่ใส่ให้ทาริกล่าสุดกับเพื่อนที่ sup ใน turn นั้น เหมาะเอาไปเล่นกับ พวกตัว Quick Attack ฟิลล่าเงี้ย วาย โจมตีมาเมื่อยังมีโอกาส
Celestial power.
เดี๋ยว turn หน้า
Never submit.
ท่านเทพจะลงทัณฑ์พวกแกเอง บล็อก เฮือเฮือ ลาก่อนลุงยิ้ม เดี๋ยวเจอ พลังมังกรฟ้าโอซิริส
Wonder at my creation!
ข้าคือเทพเจ้า เทพเจ้าพิโรธแล้วเมื่อ up level เนี่ย การ์ด Celestial จะกลายเป็น0 cost เดี๋ยวเราใช้
My, how they stare.
Buster Call เขาจะเติมการ์ดให้เต็มมือของเรานะ แล้วก็ refill mana ด้วย การ์ดที่สุ่มขึ้นมาจะกลายเป็น fleeting หมด เพราะฉะนั้นต้องเอาการ์ดขึ้นบอร์ด
Sometimes you just need a galaxy destroyed.
ให้เยอะที่สุด ขึ้นมา Warrior
This world must.
heal 2แล้วก็จั่วการ์ด1ใบ
I will not hold back.
ตามด้วยไอเทมโซดา cost 8 refill 8 Trundle up level ย่า เลเซนนายจะต้องโดนทุบหัว และลากเข้าถ้ำ <laughs> ยังไม่หมด Buster Call ว้าวลืมบอกว่าการ์ดทุกใบที่สุ่มเนี่ยเป็นของ Celestial หมดเลย บวกกับท่านเทพที่อัพเลเวลมาแล้วจึงเป็น0คอร์ส ประเดิมด้วยใบนี้ก่อน Cosmic Inspiration มาแล้วการ์ด Spell Deny หยุดการกระทำนั้นซะ
Conflict is all in the mind.
ไออีมันชิวมากกินคอนเฟลก ชิวมากใช่ไหมเลเซน เอาใบนี้ดีกว่า ดาวหางถล่มหรือระเบิดวะจำไม่ได้ ล็อกเป้าหมาย จงออกไปจากเกมซะ อย่าบอกนะว่า เฮ้ย หนังเหนียวงั้นเจอแพะหน่อยไหมแม่ ยังไงก็ไม่ไหวหรอก เพราะข้าคือชะตาที่ไม่อาจหลีกเลี่ยง อ้าวยอมเลย <laughs> GGWP ค่ะ